ไม่ใช่เบอร์โทรอะ
โอ้มึงก็จำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวล่ามึงเป็นอะไร
โอเคก่อนหน้านั้นขอ อนุญาตเปิดคลิปก่อนนะทุกคน ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยครับกับผมในเกม Roblox Map Dandy's World วันนี้อยู่กับบักโชแล้วก็บักแกมแต่ว่าบักแกมมันยังไม่เข้ามานะครับ ตัดไปตอนที่ไอ้แกมมันเข้ามานะครับ
เออ
โอ้ยกว่าไอ้แกมมันจะเข้ามาแม่งก็
โอ้ยใหญ่เลย
นานเหลือเกินเนาะ มึงสมัคร Discord อยู่เหรอ เอาเชี่ยกูลืม pause คลิป
กำลังป้อนรหัสใส่ Discord
กูลืม pause คลิป โอเคแล้วก็อยู่กันครบแล้วนะ อันนี้นะครับไอ้ด้าน ซ้ายหรือขวาวะ ไอ้ด้าน
ไอ้สัตว์เอ้
ไอ้คนที่เล่นบล็อกเทนนั่นคือเพื่อนผมนั่นคือไอ้โชดส่วนคนที่เล่นไอ้
ย
ทิชาก็ไอ้แกมนะครับแล้วตอนนี้ไอ้เชโชดแม่งเปลี่ยนเป็นป๊อปปี้อีกแล้วไปกันเลยทุกคน
อะไรเยอะ
ตามกูมาไอ้สัตว์ พวกมึงต้องฟันด้วย
ไอ้พาเช็ดขี้ มึงดูดิพาเช็ดขี้
เนี่ย
กระดาษเช็ดขี้สัตว์
กูมีสองมือสองที่สามารถโดนตีมึงได้ด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
อ้าวลูกกลัวอะไรสัตว์ไอ้พาเช็ดขี้
อาล่า
มึงอย่าทะเลาะกันดิสัตว์ กูนี่ตึงกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย กูเหลือเลือดหนึ่งกูวิ่งเร็ว5 ดาวอ่ะ
เออ
ดูกันนะครับว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ
สองด่านพอ
แต่ ไอ้แก้วมึงรู้ใช่ไหมว่ากูประมาทแค่ไหน
ประมาณระดับตัวพ่อ
ตึงกว่าละ
ส่วนใหญ่กูจะประมาทไอ้เหี้ย
ส่วนใหญ่เราสามด่านพอไว้อะ
แล้วใช่ stat ของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน นี่
เฮ้ยงั้นกูปิดไมค์นะเว้ยเพราะว่ากูขี้อยู่
โอ้
สัตว์ เออมึงปิดไมค์ไปก่อน
ไข่ปลา พี่ว่าไอ้เหี้ย
มึงเล่นไปด้วยก็ได้นะไอ้เหี้ย
ปรี ปรี
ไอ้สัตว์
ข้าก็จะอัปรีชิบหายเลยนะ
ไอ้โชนมึงโคตรอับปรีเลยสัตว์
ไป
โอ้ แหลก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 
เอาไปโอ้ย
แค่เปิดคลิปแม่งก็2 นาทีแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแค่เปิดคลิปแม่งก็2 นาทีละมึงมานี่ดิไอ้เหี้ยนั่นน่ะแป๊บนึงเออว่ะกูช่วยมึงปั่นไปก่อน นี่หว่าชั้นแรก
ไอ้ชิคกะลี
กูต้องช่วยมึงปั่นไปก่อนชั้นแรก
ดูชิลูกกะลีนั่นเลยดูชิลูกกะลีนั่นเลย
ตอนนี้
ไอ้ชิเปิดมา
กูเดินไปชิวกายอยู่เว้ยไอโชดระวัง
เดี๋ยวแล้ว ไปเลย
มันอยู่ฝั่งมึง
ว่ามันตายวะ
ไม่มันไม่ตาย มันเล่นถึงชั้น10ได้ เล่นถึงชั้น10ก็เก่งเลยไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้กูเดินไปชิวกายอยู่ พวกมึงปั่นเครื่องไปเลย
ไม่ต่อเรา ถามแล้วก็เก่งเลยเว้ยเฮียพวกเราสองคน
เออเราสองคนก็เก่งแต่ยกเว้นกูอ่ะกูจะประมาท
อืม
มึงอยู่ในห้องนั่นเหรอ ขอโทษด้วยที่ไป ล่อแถวๆนั้นเว้ย เมื่อกี้
หาไหม ชื่อตาย เชื่อเลือดหนึ่งไอ้เหี้ย อเมซี่รีบปั่นไปแล้วสิ
ฮะมึงไปเหลือเลือดหนึ่งได้ไงวะน่ะ
ฮะ
มึงเหลือเลือดหนึ่งได้ไงวะน่ะ
สวยฟองตาย แต่เลือดสองเว้ย
อ๋อมึงเหลือเลือดสอง
เลือดชวดอ่ะ
กูลืมบอกนะเว้ยใครเลือดลดคนแรกเป็นเกย์
เลือดชวดอ่ะ เอาไอ้สัตว์ไม่นับไอ้เหี้ยไม่นับ
<laughs>
ไม่นับไอ้สัตว์ไม่นับกูไม่เกี่ยวได้ไอ้เหี้ย
ก็มึงวิ่งไปให้มันโดนมันกัดเลยเว้ยไอ้เหี้ยประเด็นอ่ะนั่นแหละกูเห็นมึง วิ่งไปให้โดนกัดเลย
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครไอ้สัตว์
ให้คนดู
ไอ้สัตว์ไอ้ชื่อกุ้งได้
ตัดสินไหมล่ะใต้คอมเมนต์ไอ้เหี้ยให้คนดูตัดสินไหม
ว่ากูถูกไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
กูไม่เห็น
แล้วไอ้เชโชนมึงปั่นเครื่องอยู่ใช่ไหมล่ะ
ถามจริงใครจะไปรู้ว่าไอ้กุ้งอยู่ตรงนั้นนะ เครื่องสุดท้ายอยู่กับกูไอ้สัตว์
ก็สุดท้ายอยู่กับมึงรีบๆปั่นด้วยไอ้ค่าปั่น2 ดาว
ไอ้สัตว์อย่างน้อยกูก็มีไหมล่ะ
เออแต่กูวิ่งเรือเอาเรื่องเลยแหละเพราะกูใส่ ticket ความเร็วทั้งคู่ไอ้เหี้ย โคตรหนาวเลยสัตว์
ไป เรื่องที่สี่
ใกล้ยัง stamina กูจะหมดแล้ว
เสร็จเรียบร้อย ขึ้นดิ เครื่องเสร็จละไป ครับ
รีบๆด้วยนะเว้ยกูไม่ค่อยรอนะเว้ยเพราะว่าตอนนี้กู stamina กูหมดแล้วเชี่ยเลือดกูลดไป นิดนึง
ใช่เลือดแล้วเลือดกูหมดแล้ว กูไม่ตาย แน่จริงมันก็เข้ามาเด็กก็ดีไหนอะไอ้สัตว์
ไม่ซื้อเราเล่น Daddy Run เราเล่น Daddy Run อย่าลืม
เวลาครับโอเค
กูบอกว่าเล่น Daddy Run มึงอย่าคิดที่จะซื้อได้สัตว์
สากู ต่อยกับกูไหม
ต่อยกูไม่เหี้ยไอ้ดอกไม้ที่
แน่จริง กูว่า
คือมาตีกับกูเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ดอกไม้ฮิ
ไอ้โชดมันเหลือเลือดอะไรวะเนี่ยดูดิ
ก็มันเล่นแบบนี้ โอ้โหไอ้แกมตัวมึงเองนี่หว่าตัวมึงเองเลยนะ
ไปเลยป๊อกกู
ตัวมึงเองเลยนะเว้ย
อ๋อไม่ใช่
กูเลยไปจิวกายอยู่
โอ้
อ้าวแล้วตัวอะไรเห็นกูวะ
ใช่ละ
ตัวหนึ่งอะตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไร โอเคกูรู้แล้วไอ้ตัวกวนตีนคอสโม
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
กูเกลียดมัน
โอ้ย ไอ้แก้วไอ้ควาย
มึงไปโดนไอ้คอสโมตีเหรอ
Yes yes แม่
<laughs>
กูเล่นโหมด hardcore แล้วสัตว์เนี่ย
มึงเล่นหมด hardcore โอ้ยมึงนี่แม่
ถ้ามันเอา bandage มาขายกูซื้อไอ้เหี้ยเอาเด็ก
เฮ้ยเหี้ยถ้าเจอ
ซื้อ โหมด hard
bandage ไอ้ชิชนมึงพิมพ์เรียกก็ได้นะเว้ย ทุกคนได้ยินเสียงสองคนแต่จริงๆเล่นกันสามคนนะครับ
มึงอย่าคิดว่ามึงเล่นกันสามคนไม่ใช่สองคนเพราะพูดมึงนั่งขี้อยู่
เสียงเนี่ยมันมีสองคนแต่ว่าจริงๆเล่นกันสามคนนะครับ
อีกคนหนึ่งมันนั่งขี้
เดี๋ยว รอก่อนแล้วกันเนี่ยเครื่องมันขึ้นมาสองเครื่องก็นั่นแหละมันขึ้นมามีคนเล่นสามคนนะครับ ง่วงนอนว่ะ
ช่วยมึงไปหาอีกเครื่องเลย
ไอชิชนไปหาเครื่องเลย ไอชอนมันน่าจะทราบอยู่มั้ง
ไปเครื่องที่อยู่
จริงๆมันไอชอนมันเล่นบล็อกเทนถึงชั้น10มัน Amazing มากเลยนะเว้ย
กูเล่นบล็อกกันห้าก็ คอแบบ โอ้กูแค่ไปขึ้นอื่นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
สูงสุดของเขาถ้าเป็นไอตัวลูอี้เนี่ยคือถึงชั้น15นะเว้ย
ไอ้เหี้ยแค่เล่นบล็อกเทนถึงชั้นห้ากูก็ผืดขึ้นคอแล้วไอ้เหี้ย
ก็ตัวละครต้นเกมมันก็กากอยู่แล้วมั้ย โคตรหนาวเลยเว้ย ไอ้เหี้ย panic หมด มาตอนไหนวะ
ไปไปใช่ไป
กูไม่ได้ตั้งตัวเลยด้วยซ้ำ
ไม่ต้องคิดอะไร
แป๊บหนึ่งนะเว้ย
มาเข้าเลยเข้าเลยเข้าแล้วกูเห็นไอ้โชดอยู่
เอ้ย
ไอ้โชดมันเข้ามาใช่ปะเข้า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 มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยไอ้โชดเข้าเรียบร้อย
แป๊บหนึ่ง
ใครเข้าไปทันเกย์ด้วยอย่าลืม
ไอ้สัตว์ กูแต่กูเป็นตัวล่อนะเว้ยเอ้ยเลือก stamina เพราะว่ากู stamina น้อย
ตามพี่หน้าก็พอกับมึงไอ้เหี้ย กู125ไอ้เหี้ยเด็ก
มึง125เหรอ ไอ้สัตว์ กู100ไอ้เหี้ย
เยี่ยมเลยมา
แป๊บหนึ่งนะเว้ยแป๊บหนึ่งนะเว้ยแป๊บหนึ่ง
มาแล้ว ไปเดี๋ยว มันไม่แหลกจัง
ไอ้สัตว์หน้าจอกูดับ
เยี่ยมเลยเพื่อน
มาสัตว์กลับมาแล้ว
อะไรไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูคุยกับคนดูเฉยๆเนี่ยอันนี้เล่นกัน 3คนนะครับเนี่ย
พอดี
โอเคมึงแป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งออกจาก safe zone นะเว้ยบอกกูด้วยว่า ทวิตเตอร์อยู่ไหนโอ้ไอ้เชี่ยแม่งตัวไอ้เชี่ยนี่แม่งวิ่งนานด้วย ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยโชดหนี
ปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ ป๊อปปี้
นี่ไอ้เชี่ยโชดหนี
ไอ้โชด ไอ้โชดป๊อปปี้สามเครื่องตรงกูมีสามเครื่องบล็อกเอ็นด้วยบล็อกเอ็นด้วย
ไอ้สัตว์
ตรงนี้มีบล็อกเอ็น
หนีดิสัตว์ไอ้เชี่ยโชดอ่ะต้องให้ไอ้เชี่ยโชดหนี แล้วมึงดูไอ้ตัวที่ตามกูมาข้างหลังดิมันวิ่งช้าไหมล่ะมึงว่า
ด่านนี้มีบล็อกเอ็น เอาบล็อกเอ็นไปเอาบล็อกเอ็นไปตรงนั้นสามเครื่องไอ้โชดมึงมาแต่เดียวตรงนี้มีสามเครื่อง
กูจะรอตรงที่มันไม่ค่อยเสี่ยงแล้วกันขอช็อกโกแลต2อันแล้วกัน
เชี่ย ตรงนี้สามเครื่อง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่สามเครื่องเลยเหรอ มึงน่าจะปั่นกันได้ไวอยู่นะเพราะว่าเล่นกัน3คนเพราะส่วนใหญ่ ถ้ากูไปเป็นตี้อ่ะนั่นแหละตายแน่นอน 100% ไอ้เหี้ย
ไอ้ช่วง
ตอนนี้กูบอกตามตรงว่ากูไปชิวไกล ขอโทษทีนะครับทุกคนที่ผมปิด ลดเสียงไปนิดนึงเพราะว่าตอนคุยกันมันจะเสียงดังนิดนึงนะ
ดอเดะดอเดะ
ไอ้โชนมึงก็ไม่ค่อยพูดนะกว่ามึงจะพูดมึงก็ปีกว่าเลยอ่ะ ป้าไป9 นาทีแล้วเนี่ย
เอา เขาเรียกว่าตั้งใจเล่นเนาะ
ชั้น3กว่าจะถึงชั้น3มึง9 นาทีเลยเหรอ
โอเคไอ้โชดไม่ใช่ไอ้โชด โอ้เมื่อกี้กูเห็นอะไร
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นบอกเทนอยู่ตัว
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงก็เห็นกูล่ออยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อน
โชดไอ้โชดเอวกูที่หน้าไง
ไอ้โชนมึงไม่ต้องกังวลค่า
เครื่องนี้ทำ
stealth มึง3ค่า stealth กู2
ไอ้โชดมึงมานี่เนี่ย ไปไหน
มึงกังวลเหี้ยอะไรเนี่ย ค่า stealth กู2ค่า stealth มึง3ค่า stealth พวกมึงอ่ะเยอะกว่ากู
นี่ผ่านเลย
แต่มึงอะกระโปง แต่เรื่องสปีดมันคนละเรื่อง
กระโปงพ่อมึงเหรอมึงว่ากูวิ่งเร็วไหมล่ะตอน5 ดาวอ่ะไอ้เหี้ยตอนเหลือเลือด1 กู
ไป
stat วิ่ง5 ดาวอ่ะไอ้เหี้ย แค่ stamina กูน้อยเฉยๆ
ไปปั่นใกล้เต็มแล้วเครื่องนี้
แต่มึงอะกูปั่นไปแล้วประมาณหนึ่งเครื่อง
ปั่น เต็มแล้วเครื่องนี้ปั่นเต็มแล้วปั่นเต็มแล้ว ของไอ้โชดประมาณ50ของไอ้โชดประมาณ50
ใกล้แค่ ไอโชด
70ไปแล้ว
ไอโชดถ้ามันเต็มแล้วบอกกูด้วยเพราะกูจะได้กดวิ่งเพราะว่าไอพอ panic mode ปุ๊บ
แล้ว 80 แล้ว
คือมันจะวิ่งเร็วขึ้น
80แล้ว 80 90 90เต็มไป ไปโชดไปทางนี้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 เชื่อกู
รีบๆไปกันด้วยรีบๆไปกันด้วยไอ้เหี้ยเพราะกูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่กูจะไม่ไหวละ
ง่าย ที่ทางนี้ ไปเลย
เร็ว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 เพื่อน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 
กูกำลังมากูกำลังมา
เพิ่ม ไป เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เร็วเร็วต่อต่อต่อเร็วเร็ว
มา
ตอนนี้ไอ้แกมเล่นอยู่ในโหมด hardcore แป๊บนึงนะ
แม่งดีให้กูไปตัดกูเล่นหมดนะ
1 2 3
ตะเวนดี
HP คือ1 2 3
อย่าไปซื้ออย่าไปซื้ออย่าไปซื้อไม่มีแบตดีอย่าไปซื้อ
แล้วก็ เปลี่ยนแล้วต่อ ชูกูด้วยมึงดูมันเอามาเหี้ยคัมภีร์ไบเบิลเหี้ย
แล้วมึงดู item กู
ก็แตก
มึงต้องเห็น item กูก่อนเว้ยช็อกโกแลต3ชิ้นอ่ะไอ้เหี้ย กูซื้ออะไรได้ล่ะช็อกโกแลตกู3ชิ้น
เลยนะ
เราเล่น Ready Run นะเว้ย
แดดดี้มึงไปหาเติมก่อน
ไอ้ มึงดูไปตัดเหลือเลือดหนึ่งไอ้เหี้ยกูเล่น hardcore ไอ้สัส
มึงอะเล่น ultra hardcore เหี้ย แป๊บนึง
แบบโอเคเครื่องนี้
มึงจะรีบวิ่งไปไหนไอ้เหี้ยกูยังไม่เจอ Twisted เลย
เจอแล้วไอ้สัตว์
ที่จะของโค้งขอแล้วกัน
โอเค Twisted ตัวหนึ่งนั่นคือทีแกนบักทีแกนมึงมานี่
โอเคตรงนี้กูเจอ โอเคโทษ สามเครื่องตรงนี้สามเครื่อง
เอาบักอันนี้ บ่เห็นกูอีกมึงตาบอดวะ
ไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กุ้งมาไอ้กุ้งมาไอ้กุ้งมาไอ้กุ้งไอ้กุ้งไอ้กุ้งแถวแถวเรา
กุ้งโปเหรอกุ้งโปเหรอ
แถวเราให้ กูรอให้แป๊บเดียวนะกูรอแป๊บเดียวนะ
มึงอยู่ไหนไอ้แกมไอ้แกมมึงอยู่ไหน
กูโดน อีกุ้งอีกุ้ง
ตรงแถวปืนต้องนี่
ไอ้กุ้งโปมึงมานี่มานี่กุ้งโป
นั่นนะนั่นนะ หมากูจะเอาเพื่อปีให้
พวกมึงก็ควายล่อไปทางนู้นหน่อยเฮีย โอ้ยบักนี่ บักนี่นี่แม่
ไอ้ยอด
บักซัด
เร็วเร็วกูจะตายเร็ว ไอ้กุ้งมันจะมาเร็ว
ไปก่อนเด้อ
โอ้ยมึงกังวลเฮียอะไรค่า stealth มึง3ค่า stealth กู2ไอ้เฮีย กังวลห่าอะไรเนี่ยกูเดินไปชิวกายเนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้ชุด
มาตีกูได้ไงวะ เจอ bandage บอกกูด้วยเพราะว่ากูต้องการ
เรียบร้อยครับสแตท
bandage อย่างด่วน
กูต้องการในสด ถึงมันจะฉันจะ ไหมล่ะ
แต่กูถ่วงเวลาให้มึงได้ไงเข้าใจไหม
เราต้องมาตัดปั่นซอกนี้ ซอกนี้มีสองเครื่องมีสองเครื่อง
ให้กูไปช่วยปั่นไหม
กูเป็นปัญญาอ่อน
ตรงที่กูล่อเนี่ยไม่มีเครื่องนึง
ต้องไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวกูไปปั่น
ไม่หรอกมันไม่ไปตีมึงหรอกเพราะว่ามัน
เดี๋ยว
กูค่า stealth 2มึงอะค่า stealth 3ค่า stealth มันเกี่ยวเว้ยสำหรับการเล่นอะ ตอนเนี้ยคือกูวิ่งเร็ว5ดาวเว้ย ไอช่วยมึงเชื่อไหมว่าตอนนี้กูวิ่งเร็ว5ดาว
วิ่งต่อไป เดินต่อไปพี่ชายเดินเดินต่อไปพี่ชายเดินไป
ปลอดภัยแล้ว พวกกูเหลือเลือดหนึ่งไอ้เหี้ย
กูไม่เหลือเลือดหนึ่งกูเหลือเลือดสาม
ก็มึงเล่นแบบ safe อ่ะมึงไม่เข้าหา Twisted แบบกูเพราะว่ากูเป็นตัวรอกูต้อง เข้าหา Twisted
ไม่ได้เดินไปหามันมาหา
แย่นะ
ยัง
ดูจากค่าแล้วคลิปนี้กูก็ต้อง
เจอแล้วอีกเครื่องนึง
รอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ปัน
เจอแล้วเจอแล้ว
รีบๆปั่นกันด้วยเฮียเดี๋ยวกูโดนมันแดกตายเนี่ยไอตัวข้างหลังกูมันตามกูลดไม่ลดละเลยเนี่ย
การรู้ว่า
กุ้งโปกับ
เยอะ
ตอนเนี้ยกุ้งโปกับทีแกนมันไล่ล่าฆ่ากูอยู่เนี่ย โอ้เชี่ยแหลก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 
มึงหมาย
แหลกกูต้องกดวิ่งแหลกกูต้องกดวิ่ง
หมายถึงตัวอีหน้าปูดนะ
แหลกกูต้องกดวิ่ง มึงจะมาเเนี่ยมีอะไร
กูมาดู
ตายแล้วมันนี่เป็น
มึงมาดูกูล่อไง
50แล้ว ปั่น50แล้วปั่น50แล้ว
ปั่นยาวๆไป
ใกล้เสร็จยังใกล้เสร็จยังใกล้เสร็จยัง
กูกำลังดูอี แห้งกำลังไล่ตาม
ท้าย
อีปุ่ง
ท้ายประมาณ80
80% แล้วเหรอ ทำไมมึง
80แล้ว
เดินกูรู้สึกเหมือนมึงเดินอยู่กับที่วะ
90 90 แล้ว
หรือว่ากูจะหลุดวะไอ้เหี้ย
90 90 ไปเลยไปเลย
panic mode ปุ๊บกูวิ่งเลยกูวิ่งเลยกูสับตีนแตกเลย กูรอให้แค่10 วิ
รีบสับเลย
ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยต่อเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยกูเข้าแล้ว
กูกำลังไป stat ความเร็วกู5 ดาวเว้ยกู
มันตายแล้วตายทั้งหมด
มึงว่ากูเร็วไหมล่ะ stat ความเร็ว5 ดาว
มา ต่อไปเราจะมาเลือกอะไรกันดีกว่า
หัวใจดิรอยเหี้ยอะไรล่ะ
มา ไอ้เหี้ย
ป๊อปป๊อป
ไอ้ช่วยไม่ได้ไปอะไรแล้ว
เริ่มเลยดีกว่า
ป๊อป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 
อะไรมึงจะทำอะไรไม่ให้สัตว์จะเอาเลือดกูต้องการเลือด มึงดูกู
เอามึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมเลือดกูเต็มกูไม่ต้องการ
แต่ว่ากูสองคนต้องการ
ใช่
เออ
กูเป็นตัวล่อ
เรียกไป
ถ้าไม่มีกูมึงก็ตายอ่ะไอ้เหี้ย
มาว่าเพิ่มความเร็วไป
เออกูแหลกกูแหลกกูแหลก โอ้โห main character ตัวใครตัวใครตัวมันดิไอ้เหี้ย main character เอ้ยแต่ตัวนี้สเปาล่อง่ายสเปาล่อง่ายสเปาล่อง่าย เออ
ไป ตอนนี้ไม่อยู่
สเปาล่อง่ายสเปาล่อง่าย
สำลี
มานี่ไอ้เหี้ย
กูโดนมองเห็น
สเปาล่อง่าย โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยตก
อุ้ยเชี่ยเกือบแล้วมั้ยล่ะเกือบโดนปาดแล้วมั้ยล่ะกู
ไอ้เหี้ยสเกาประตูเก็บเลยวะ
เกือบโดนปาดแล้วมั้ยล่ะ
ตรงนี้มีเครื่องเดียวตรงกูมีเครื่องเดียว
ไอ้เชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย main character เกิดห้อง5สเปามันล่อง่ายเว้ยกูเลยอยากล่อ
มึงอยากล่ออะไรขนาดนั้นวะ
มึงเห็นไหมตอนนี้กูเหลือเลือดหนึ่งอ่ะมึงเห็นไหมล่ะว่าทำไมกูวิ่งเร็วแปลกๆล่ะ
ก็มันล็อก
โอ้โห
เฮ้ย
มันเรียกหนวดออกมารัวๆเลย
ไอ้เหี้ยใจกูสั่นเลยไอ้โต ไอ้สัส
กูต้องวิ่งไปมั่วนะเว้ยอันเนี้ยกูพูดจริงกูต้องวิ่งไปมั่วเอาเชี่ยสเปาหลุด สเปาหลุดโอเคไม่หลุดละไม่หลุดละ
ตัวเหี้ยอะไรมันแต่
เอาอีก อะไรงง
เว้ยยักษ์เหี้ยนั่น
ตีเราโคตรตึงอ่ะเจอ main character ห้อง5
ไอ้เหี้ยจีนี่ ไป อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งเสร็จแล้ว
90แล้ว90
โอเคโอเคอีกอันนึง
โอเคตอนนี้
อีกอัน
สเปาล่อง่ายมันเอ็งเห็นไหมล่ะว่าสเปามันเดินช้าไหมล่ะเขาเลยอยากล่อ
เชี่ยอีก
ช้าแต่มันปล่อยหนวดนี่แหละคือตัวปัญหา
ใช่ไงก็มันปล่อยหนวดได้ เออเกือบเข้าซอกแล้วไหมล่ะ
น่ากลัวแค่นั้น
แล้วกูต้องวิ่งไปทั่วไป กูต้องวิ่งมั่วด้วยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยสเกลออกไปไกลก็ตีน
เดี๋ยวเครื่องแถวบักโชดกูเห็นละโอเค
สเปา
ไอ้ต่อไปไม่ได้
อย่าล่อมันนะ
เอาเชี่ยมันเสกหนวด2 อันได้เหรอ
ต่อ
ไอ้ต่อไปไม่ได้
แป๊บนึงเดี๋ยวกูล่อมันไปทางอื่นเออมึงไม่ต้องกังวล กูล่อไปทางอื่นแล้ว กูต้องรอสเปาด้วยเว้ย
ไอ้ต่อรอบแป๊บเดียว ใครจะเอาช็อกโกแลตไหมแถบ
กูมีช็อกโกแลต3
กู
อันไอ้เหี้ย เอ้ย
คนกู ไป
กูลืม
กูไอ้ดาวเท้า
I don't know
กูตายแล้ว
ไอ้โชว์ หายแล้ว
<laughs>
โดดลอยมึงไม่เร็วกว่ากู เดี๋ยวครึ่งสุดท้ายกูไปปั่นให้
ดูกันว่าพวกมึงจะรอดไหม
ไอ้โชว์ใจ เข้าไป ปั่นนะ
รอดตอนนี้กูรอด
ปั่น
<laughs>
ตายอะไรชิบหายดิเดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้
แหลกนอแหลกนอ
เลือดมึงเหลือเท่าไหร่ 3
ไอ้เชื่อกูตายอยู่
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ช่วยไม่ได้
<laughs> มึงรู้ไหมว่ากูโดนกวางฆ่า คือมันดักกูเว้ยแล้วกูไม่รู้ว่ากูจะไปทางไหนสเปาหลุด
ไอ้ชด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  ไปรอเลยไปรอเลย
หนวดมันตีมึงได้นั่นน่ะ
ไปรอเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
กูยังไม่ตาย
มึงอะยังไม่เสียเลือดสักหยดเลยเว้ย
เหี้ยเข้า เข้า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 
กูมาพร้อมกับดวง
ไอ้สัส
กูถามหน่อยดิ
ตาย
กูถามหน่อยรู้สึกยังไงที่
เอาไม่ดีเลยเอาไป
รู้สึกยังไงที่เจอ main character ห้อง5
กูไม่สนใจ
มันเหี้ยมาก
<laughs> แล้วไม่ใช่ชั้น6 เจอเพเบิลบอยอ่ะ
พี่มึง
เฮ้ย daddy แม่งเริ่มตาแดงแล้ว
ก็ใช่ไงก็มันเริ่มจะมาแล้วไงมันเริ่มจะมาแล้วไง
คิดว่ามึงเป็นใครวะ คือตัว
อย่ามานะ main character ตัวเหี้ยนั้นอย่ามา
มาต่อย
ไอ daddy มันเป็นระดับ
ไม่
lethal มันไม่ใช่ main character
ไอ main character ตัวเดิม
สเปาเหรอใครจะจัปเปอร์เคเบิลอ๋อ
กูได้สัตว์ไปกูได้สัตว์
เอาไงของกูอีเหี้ย
ดูก่อนว่ามี main character ไหมเพราะกูดูออกว่าตัวไหนเป็น main character
ก็ ไอตัว ปากใช่ไอตัวที่มาตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะไอโชดเราเจอตัวหนึ่งตัวละมี character หนึ่งตัว
main character มันตัวใหญ่
main character ไหนวะ main character พ่อมึงอะระดับ rare สัตว์ rare ไม่ใช่
ตาย
main character
ตาย ตายตาย ตายไอโชดมึงอย่าวิ่งวนมึงอย่าวิ่งวนตรงนี้มึงอย่าวิ่งวนตรงนี้มึงอย่าวิ่งวนตรงนี้อย่า ไอ้สัส
ไอ้แกดิ
มันคือฐานเว้ยมันคือฐาน แต่แค่พวกมึงไม่เคยเจอเฉยๆ
ลงตาย
ไอชิโชรู้วิธีรับมือ
กูต้องโดนกัดไอ้สัสกูต้องโดนกัดไอ้โชดไอ้คุย เออ ไอ้เหี้ย ปั่นไม่ได้ มันเฝ้าอ่ะ ไอ้โชด
ปวดต่อ
มึงเห็นตัวกูเองเดินผ่านไปไหมตัวกูเองอ่ะไอ้เหี้ย ในชั้นนี้มีตัวกูเองด้วยนะเว้ย
ไม่ใช่สายไฟตรงนี้ใช่สายไฟ โอ้ยทำไมมันขึ้นนิดเดียวไอ้สัส
แกมอยากให้กูบอกความสามารถของไอตัวหมาเมื่อกี้ไหม
กูต้องการเลยสองตัวเนี่ยมันทำเหี้ยอะไรได้ลืมละ
ไอตัวโคร มันถ้ามันเกิดห้องมืดมันจะวิ่งเร็วขึ้น
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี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 ้ย พ่อมันมาพ่อมันมา พ่อมันมา
พ่อมันมาเหรอ พ่อของเพเบิลไงไอสัตว์
ไอ้เหี้ยพ่อมันมาไอ้เหี้ยพ่อไอ้เหี้ยลูกโป่งมาแล้วมาแล้ว
ตัวกูเองนั่นแหละไอ้เหี้ย น่ะมันกำลังเดินมาน่ะ
อยู่ใคร
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เออเสร็จแล้ว
หนึ่งเครื่อง
ช่วยมึงลองหน่อย ลอง มึงวิ่งเร็วกว่ามันมีเครื่องนึงที่กูใช้สายไฟไปอ่ะ
กูตายทีเดียวชิบหาย
ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้ปั่นปั่นได้ปั่น ไอ้โจเครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จแล้วเครื่องนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูแอบ
แล้วหมาบ้าอยู่ไหน
หมาว่าพ่อมึงอะฐานเดินได้เว้ย
หมามันอยู่ไหนไอ้หมา
โชดมึงลอง encounter หมาถ่านดิ มึงจะได้เปอร์เซ็นต์5%
ว่าแบบชี้แบบเร็วเร็ว ดูหาเครื่องที่สี่ก่อน เครื่องที่สี่ เดี๋ยวนะ
เครื่องที่สี่เหมือนจะอยู่อีกด้านหนึ่งทางนู้นน่ะกูเหมือนเห็นอยู่อะ
พ่อมันมาไอ้โชดพ่อ พ่อไอ้ต่อมาพ่อไอ้ต่อมาเร็ว
กูแค่ใส่ skin เองเว้ยกูแค่ใส่ skin เป็น snowman โชด เหลือมึงคนเดียวแล้ว
ดาว
ตึงเลย
หมาจำสแก
หมา jump scare วิ่งเว้ยแม่งกูวิ่งอยู่ไอ้เหี้ยจากนั้นแม่ง jump scare กูเลย ไอ้โชดระวังมันอยู่แถวนั้น
กูบอกตามตรงนะว่ากูจะเอามึงไปทำคลิปไอ้แกม <laughs> คือแบบ มันแบบพอดีอะไรมากเว้ยกูจะเอามึงไปทำคลิป
โอ้ยเชี่ยหมาบ้า
ไปไหนนะ มาแล้วนะไอ้เย้ย เดี๋ยวไอ้โชดมึงไปอีกฝั่งหนึ่งไปลงไปลงไปเนี่ย ไอ้ยี่พ่อไอ้ที่ต่อมาไอ้สัตว์
<laughs> ไหนว่าพ่อกู ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเราเครื่องมันอยู่ไหนวะ
กูเหมือนเห็นมันอยู่อีกด้านหนึ่งนะเว้ย
นั่นน่ะไอ้โชด
นั่นไง
เอออยู่แถวหน้าประตูเหี้ยตึง
ใครมันมองไม่เห็นวะ ใครมันจะไปมองเห็นวะ
ปั่นแล้วเข้าเลย
ตอนนี้ชะตากรรมเราอยู่กับไอ้โชด
เฮ้ยมึงอย่าพูดงี้ดิ
<laughs> ใช่ไหม
เดี๋ยวกูดูหลังให้เดี๋ยวกูดูหลังให้เดี๋ยวกูดูหลังให้
ใช่ไหมแกมชะต
เครื่อง main character กู ฉันต่อไป
ากรรมเราอยู่กับไอ้โชด
ไม่มีตัว ไม่มีตัวอะไรเกิดไม่มีตัวอะไรเกิด เนี่ยปั่นเสร็จเข้าเลยเชื่อกูปั่นเสร็จเข้าเลย ไม่มีใครอยู่กับมึงแล้วช่วยดิ
แล้วใช่ มึงก็ต้องเล่นคนเดียวแล้วต้อย
ไปชอบ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ไอ้เหี้ยชอบเหลือตัวคนเดียว นะ เนี่ยมันอะไรช่วยเลือกวะ
ไม่รู้อ่ะ มันจะเลือกที่อะไรก็ไม่รู้
เชื่อกูเดินไปตายแล้วแบบให้พวกกูแบบ เล่นตามใหม่เว้ยเชื่อกู
ใช่ เพราะว่ากู ตัวละครกูจริงๆ คือกูควรเล่นไอ้เจ้าถ่านนะเว้ย เพราะว่า กูจะวิ่งเร็วประมาณ4ดาว
เปิดมาเจอกุ้งแห้ง
กูได้ research เอ้ย ไม่คิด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 
นานามี ไอ้เหี้ยเก็บมาทำไมวะไอ้เหี้ยเลือดสาม ทำไมพวกกูไม่ได้ พวกกูเหลือเลือดคนละหนึ่งไอ้เหี้ยกวาง ไอ้กวาง กวางกวางชั้นนี้มีกวางเรารู้แล้ว
เม ตัวละครมันจะมี3ตัวใน ชั้น8ขึ้นนะ มึงตายแน่
โอเคชั้น 8ขึ้นนะโชคเตรียมตัวตายหาได้เลยเชื่อกูมึงวิ่งไปตายเว้ยเชื่อกู
วิ่งไปตายแล้วให้กูไปเล่นน่ะ นั่นแหละมันจะไวขึ้นเว้ย
ไอ้ที่กุ้งแห้ง
เข้าใจไหม
มึงตายด้วยกวางก็ได้เชื่อกูนะกวางมันจะดูดีกว่า
ไอชิโชมันเรื่องมากเว้ย ตอนกูเล่นกับมันมันก็ไม่ยอมตายอ่ะ
เอ้า
เหมือนมึงเป็นคนเฝ้าพนักงานไอ้สัตว์
อะไรกูผิดตรงไหน
เหมือนเป็นพนักงานไหนเหี้ย มึงตายเถอะชิโชด
กูพนักงาน
ขอเถอะสัตว์
มึงรอดูสาถ้ากูถึงชั้น10ได้นี่คือโคตรดีเลย
เหตุผลที่มึงมาถึง
กูเชื่อว่ามันไม่ถูกกูเชื่อว่ามันไม่ถูก
เหตุผลที่มึงรอดจากชั้น5มาเพราะกูนะเว้ย กูนี่แหละล่อให้ ทั้ง1ถึง1ถึง4ไม่ก็5นั่นแหละ มึงรอดมาเพราะกูด้วย
แต่ชั้น6กับชั้น7คือพวกกูรอดเอง
ใช่แล้วถ้า
ไม่
แล้วกูขอให้มึงตายในห้องมืด ด้วยเพเบิล
ชั้น6อ่ะ กูช่วยรอดนิดนึงเว้ย
ตายเถอะไอ้ชด
มากูจะไม่ยอม
เชื่อกูตายชีวิตมึงจะเจริญขึ้นบริษัทเชื่อกูชีวิตมึงจะเจริญขึ้น
ไม่มันไม่เจริญ
แล้วใช่มึงก็ต้องรับมือกับสวิสเต็ด
กูไม่เป็นไร ไอ้ที่ปีดอีตัวแดงๆอีตัวใหญ่ๆเบิ่มๆอยู่ในฤดูหนาวนั้นกูสู้ไม่ได้
บับเบ็ดมึงเกิดดิชั้นที่8อ่ะบับเบ็ดมึงเกิดดิ
มึงพูดงี้มันกูอยากสู้กับมันนะ
ใช่มึงสู้ได้
กูอยากเห็น main character วิ่งมาแบบ แล้วแบบสวบไอ้เชี่ยไอ้สวบไปโชดอ่ะ
ไม่เว้ยต้องให้เพเบิลกัดมันเว้ยเพราะว่าเพเบิลมันไล่นานเอาเรื่องอยู่
มันไล่เป็นชาติ
เออโดยเฉพาะจิงเจอร์อะ ตัวจากคริสต์มาสอะ
อ้ายเป็นผ้าแดง ช่างมันเถอะ
เรา
เราจะมาดูกันว่าไอ้ช่วยจะรอดได้กี่น้ำ
หายตัว
ไอ้ช่วยมึงเชื่อไหมว่ามันจะถึงชั้น8
กูเชื่อ
ชั้นแปดกูขอให้เพเบิลเกิดแล้วก็ไล่ล่ามึงจนกว่าจะตายแล้วก็บับเบดด้วยเกิดทั้งสองตัวเลย
กูขอให้วีเถื่อนส่งเว็บหนังโป๊เข้าโทรศัพท์มึง
ไอสัตว์พ่อมึงอะ
เฮ้ยอีแสงกระสืออีเหี้ย
แต่กระสือไอ้เหี้ย
ใช่ตอนกูเล่นกับไอโชดกูเรียกไอตัวนั้นว่าแสงกระสือนะเว้ย
ไอ้สัตว์แต่ว่าแสงมันก็เหมือนแหละไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วเครื่องสุดท้ายเอ้ยแล้วเครื่องอีกสองเครื่องมันหายไปไหนวะ
เครื่องที่สามเพื่อน
กูเล่นไปอย่างนานไอ้เชี่ยกูลืมพอสคลิป
เครื่องที่ เหี้ย
เคกูจะเครื่องเงิน หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาดูดดาดกูนะ
ตายไป
อ้าวเชี่ย คลิปกูไม่เดินเองเฉย
สนามมันมาแล้วนะ โดนเหลียว
ทุกคนครับสำหรับ EP แรกก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ยเหี้ยกูคลิปเร็วเกิน
EP 2 มาพรุ่งนี้นะครับ